เจ็ดสิบสี่ ในรุ่นของ ProTruck ครับ อันนี้คันแรกในรุ่นนี้ อนุพงษ์เปลี่ยนสีครับ แม็ก เทค ไทยแลนด์ เอส สระบุรี เบนซ์ ไพศาลเทอร์โบ ขวัญลาดกระบังครับ หนึ่งพัน แรงม้าครับ เบนซ์เป็นคนขับเอง คันนี้เร็วสุด เจ็ดจุดหก เคยทำไว้
พี่ปังบอกทีมงานมันเก็บเศษสติกเกอร์อะไรตรง water box เลยดิ ภาพมันดูไม่สวยอ่ะ มันจะมีเศษริบบิ้นอะไรอ่ะ
เฟด
พลาสติก wrap ยางอ่ะ
กล้อง
ตรงจุดสตาร์ทพี่ปัง ตรง water box อ่ะ
อืม
หมอบอกหน่อย ฝั่งฝั่ง B ดิพี่ ไอ้ฝั่งเออฝั่ง B
หลังคนโบกอ่ะที่นั่งนั่งอยู่หลังรถอ่ะ นี่ครับลอกเทปกาวมาแปะช่องประตู เพื่อไม่ให้ลมแหวกเข้าไป ให้ลมให้มันแหวกลมผ่านรถไปครับ เอาละครับ อนุพงษ์เปลี่ยนสี แม็กเทค ไทยแลนด์ เอส สระบุรี เบนซ์ไพศาลเทอร์โบ ขวัญลาดกระบัง เคยทำไว้ เจ็ดจุดหก มาดูครับ เอา
โอ้ย แล้วลอยออกไปข้างนอกด้วย เป็นอะไรหรือเปล่า โปรเรสคิวออกไปดูหน่อยครับ เมื่อกี้ประตูมันหลุดออกไปด้านนอก
มา
track เลยไม่รู้โดนคนไหมครับ
ครับ มา ดูภาพ replay ครับ
โอ้ยแล้วเข้า pit ไปเลยอ่ะ
มา
น่าจะเข้า pit ตู่โคราชครับ
อ่า
ประตูอ่ะ